กราบสวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับการวิเคราะห์ฟุตบอลหรือการคุยก่อนเกมประจำคืนวันพฤหัสที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ในค่ำคืนนี้ผมหยิบยกมา สอง คู่เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ใครที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ สอง คู่ที่ให้ไปผมก็รับทั้ง สอง คู่เลยนะครับเชลซีครับ ชนะไป สองต่อหนึ่ง นะครับกินอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ แมนยูให้รองไปนะครับผมแล้วก็ได้มาอีกแล้วนะครับคือตอนนี้เนี่ยได้ติดกันมาหลายวันมากแต่เพื่อนๆที่ติดตามเนี่ยจะรู้เลยว่าตลอด สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย win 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 เข้าตลอดเลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ครับสองคู่ อ่าแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแล้วก็ไลกาสเปนนะครับจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเริ่มจากลีดยูไนเต็ดกับนอริชซิตี้ก่อนเลยนะครับบอลคู่นี้ครับเจอกันในเกมเล็กแรกครับเสมอไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ฟอร์มของตั้งเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดครับผลงานห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไว้สามเกมนะครับก็จะมีแพ้เซาท์แฮมป์ตันหนึ่งต่อสองแพ้ควีนพาร์คเรนเจอร์ สี่ศูนย์ แล้วก็แบล็คเบิร์นโรเวอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเกมที่ชนะชนะทางฝั่งของมิดเดิลสโบรนะครับไปที่สี่ประตูต่อสามนะครับ ฟอร์มของทางฝั่งลีดนะครับช่วงห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับในบ้านเป็นการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมนะครับสองเกมหลังสุดในบ้านเป็นการแพ้รวดเลยนะครับเซาท์แฮมป์ตัน สองหนึ่ง แล้วก็แบล็คเบิร์นโรเวอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ เรทที่เปิดมาเนี่ยมีชนะเรทไปสองแพ้เรทไปสามนะครับ ส่วนทางฝั่งของนอริชซิตี้ครับผลงานดูดีกว่าทางฝั่งของ อ่า ลีดยูไนเต็ดนะครับคือพวกเขาเนี่ยถึงแม้จะไม่ค่อยชนะครับแต่ก็ยังมีเสมออย่างน้อยเก็บได้มาหกแต้มนะครับเสียไปสามแต้มนะครับจะมีเสมอกับลีดเสมอกับสวอนซีเสมอกับบริสตอลซิตี้ด้วยนะครับส่วนเกมนอกบ้านนะครับ ชนะสองแพ้สองแล้วก็เสมอมาหนึ่งเกมนะครับ คู่นี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นรอบเพลย์ออฟนะครับในการแข่งขันกันในการเลื่อนชั้นนะครับผม ก็ ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะสู้กันสนุกแล้วเราก็น่าจะสู้กันเต็มที่นะครับ เล่นในบ้านของลีดก่อนด้วยนะก็ลีดมีโอกาส คว้าชัยได้ไม่ยากผมว่านะคือ ดูทรงอ่ะนะครับเหมือนนอริชซิตี้มันจะดีนะครับแต่ ถ้าเราดูดีๆนะครับในเรื่องของ รายละเอียดครับ จะเห็นได้ชัดว่า เกมรับของลีดยูไนเต็ดผมดูดีกว่านะครับ เสียไปแค่สี่สิบสามประตูเท่านั้นเองครับเสียน้อยที่สุดอันดับสองของลีกครับเพราะอันดับหนึ่งคือเลสเตอร์เสียไปสี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วยิงเนี่ยยิงได้แปดสิบเอ็ดประตูนะครับยิงได้มากกว่าทางฝั่งของนอริชสองลูกครับแต่ว่าเสียประตูน้อยกว่าเกือบยี่สิบกว่าลูกนะครับ ผมว่าเกมรับวันนี้ทางฝั่งของลีดไว้ใจได้นะครับส่วนเรทครับ บังคับชนะหนึ่งลูกนะครับก็จะได้หูนะครับอย่างน้อยหูก็ไม่เสียหายนะครับมันก็ยังได้มาครึ่งหนึ่งนะครับผมแนะนำให้อยู่ที่ลีดยูไนเต็ดดีกว่านะผมว่าเจ้าบ้านวันนี้อุ่นใจกว่านะครับ คือมันท้ายฤดูกาลแบบนี้แล้วก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลแบบนี้เนี่ยผมว่าเจ้าบ้านมีโอกาสชนะมาก เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เชื่อลองดูคลิป ที่มันผ่านมาครับถ้าเกิดเล่นในบ้านเนี่ยผมมักจะการันตีในบ้านนะเพราะว่าในบ้านมันชัวร์กว่านะครับ ส่วนคู่ที่สองนะบาร์ซ่าวันนี้จะบุกไปเยือนอเมเรียครับเปิดมาหนักหน่อยนะครับคือเกมที่แล้วยิงมาโหดเกมนี้เลยเปิดมาหนักนะครับ สถิติของคู่นี้ในการเจอกันสิบเกมหลังนะครับบาร์ซ่าชนะเก้าแพ้กับอเมเรียไปแค่เกมเดียวเท่านั้นครับเกมที่แพ้ย้อนไปเมื่อปีสองพันยี่สิบสามเดือนกุมภาพันธ์นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดที่แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มของอเมเรียโดยรวมเลยครับผมห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมส่วนเกมในบ้านก็แย่นะผมเสมอสองแพ้สามนะครับแพ้สามเกมติดในบ้านครับโอซาซูน่าศูนย์ต่อสามบียาเรลหนึ่งสองแล้วก็เกตาเฟ่สามต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนาครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านชนะทางฝั่งของราโซเซดาไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็จะมีเจอคิโรนาแพ้ไปสี่สองครับเจอทางฝั่งบาเลนเซีย ชนะมา สี่สอง เช่นกันนะครับถ้าเกิดฟอร์มในบ้านบาร์ซ่าค่อนข้างโหดครับแต่ว่าฟอร์มนอกบ้านบาร์ซ่าค่อนข้างแย่นะครับ เพราะว่าในช่วงสี่เกมหลังที่ผ่านมานะครับจะเป็นการชนะสองก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นการชนะแบบไม่ขาดนะครับก็คือสามต่อสอง ศูนย์ต่อหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เกมที่แพ้แพ้มาดริดสามสองอันนั้นก็ ไม่แปลกนะผมเพราะมาดริดปีนี้ดีมากๆนะครับแล้วก็เจอคิโรนาครับแพ้ไปสี่สองนะครับ อันดับตารางคะแนนตอนนี้บาร์ซ่าเนี่ยยังรั้งอยู่อันดับที่สองของตารางครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบห้าเกมนะชนะยี่สิบสามเสมอเจ็ดแพ้ห้านะครับ ยิงได้เจ็ดสิบสองประตูเสียสี่สิบสามประตูครับมีอยู่เจ็ดสิบหกคะแนนนำทางฝั่งของ คิโรนาอยู่หนึ่งคะแนนนะครับส่วนทางฝั่งของอเมเรียนะครับผมผลงานตลอดสามสิบห้าเกมที่ผ่านมานะครับ ชนะแค่สองเกมเท่านั้นเสมอสิบเอ็ด แพ้ยี่สิบสองนะครับยิงได้สามสิบห้าเสียเจ็ดสิบนะครับ ก็เสียเท่ากับทางฝั่งของกรานาดานะครับมีอยู่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ เกมรับค่อนข้างหลวมนะครับเกมรับค่อนข้างโบนะผมก็คือบ่อน้ำได้ดีนั่นเองนะครับผมเชื่อวันนี้เนี่ย ถ้าบาร์ซ่าเด็ดขาดหน่อยนะครับจะจบได้มากกว่าสองประตูอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ ยังขอเลือกเชียร์ที่บาร์เซโลนาครับผมว่าด้วยชื่อด้วยชื่อชั้นแล้วก็ด้วยฟอร์มด้วย ผลงานการผลิตสกอร์ครับแล้วก็ประสิทธิภาพของนักเตะครับยังไงบาร์ซ่าก็กินขาดนะครับ เกมนี้ตอบไปเลยครับไม่มีปัญหาครับให้อยู่ที่บาร์เซโลนานะครับประมาณนี้สำหรับสองคู่คืนนี้ของเรานะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับผมเน้นย้ำว่าเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกคนโชคดีแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ